สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางและก็มาคอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะ มื้อนี้กลับมาพบกับแนวทางหุ้นจีนจ้าหุ้นจีนรอบเช้ารอบบ่ายหุ้นจีนรอบปกติจ้าวันที่8เดือน7จ้าเดือนกรกฎาคมเนาะจ้า2567วันจันทร์จ้า มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสำหรับผลหุ้นห้างจีหุ้นจีนเนาะจ้าหุ้นจีนรอบเช้ารอบบ่าย วันจันทร์วันที่8นี่คือแอดจอยลงใหายเถือแรกครั้งแรกเนาะเพราะฉะนั้นผลสรุปก็อาจสิบ่มีให้เนาะจ้าแต่ว่าแอดจอยก็เอาเลขเด่นผลออกของวันที่วันศุกร์ที่ผ่านมามาคำนวณหา เลขเด่นมาเป็นแนวทางของวันที่8เนาะจ้ะเนาะ สำหรับแนวทางหุ้นจีนของเฮาจ้ะ สำหรับหุ้นจีนนี่คือแอดจอยลงแทนแนวทางหุ้นห้างเซ้งจ้าหุ้นห้างเซ้งช่วงนี้ก็พักไว้ละกันเนาะจ้ะเพราะว่าแนวทางบ่ค่อยเดินดีเนาะจ้ะแนวทางเดินบ่ค่อยดีเนาะแนวทางบ่ค่อยมาตามสูตรก็ว่าได้เนาะจ้ะโอ้โห ลมแบบว่าลุกบ่ฟื้นเลยเนาะจ้ะแนวทางโอ้ยอมคักสำหรับหุ้นห้างเซ้งของเฮาเนาะจ้ะค่ะขอพักไว้ก่อนละกันเนาะ ถ้าตามไปเรื่อยๆรุ่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวแอดจอยก็เครียดจะช่วงนี้สำหรับแนวทางหุ้นห้างเซ้งรุ่นหุ้นห้างเซ้งยามใดคือเครียดยามนั้นเพราะว่า ถ้าเฮ็ดไปลงไปเดี๋ยวแอดจอยสิแก่ก่อนไว้เนาะจ้ะเพราะว่าเครียดเกิน สำหรับผลจากห้างเซ้งของวันที่5เบิกจากรอบเช้า1กับ8ผลของรอบเช้าบนออก264ล่าง64 64บน64ล่างมาได้จังใด สำหรับรอบบ่าย5กับ8ผลจาก6 9 6 1ล่าง6 7มีแต่6กับ6กันเลยทีเดียว6ไหลเงาตั้งแต่เช้าฮอดบ่าย6 4 6 4 6 1 6 7ย่อมค่ะอีหลีสำหรับหางเสียงช่วงนี้ออกได้แบบมั่วคือมั่วมากอ่ะสำหรับ หุ้นจีนมื้อนี้ก็ฝากตามต่อละค่ะนอกจากแนวทางของเฮาสีเดินดีหรือบ่สีมาให้ตามสูตรหรือบ่มื้อนี้ลงไปเถื่อแรก ครั้งแรกวันแรกเราจะถามมักถ้าชอบแนวใดก็จังคอยตามเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบคือปล่อยผ่านจ้ะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้ามีหลุดผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจ้ะ สำหรับหุ้นจีนมื้อนี้เป็นมื้อแรกจ้ะสำหรับหุ้นจีนรอบเช้านี่คือ รอบปกติเวลาผลออกคือประมาณ10โมงเนาะจ้ะ10โมงประมาณนี้เนาะ10โมงครึ่งประมาณนี้เนาะจ้ะสำหรับรอบเช้าของเฮาจ้ะสำหรับรอบบ่ายนี่คือสิอยู่ประมาณบ่าย2โมงเนาะ สำหรับหุ้นจีนจ้ะ สำหรับหุ้นจีนไทยแอดจอยจำบ่ผิดนี่คือแอดจอยเคยลงแต่ก่อนสมัยผู้ติดตามยังแบบว่า หัดทำแบบว่าผู้ติดตามหน่อยๆสมัยหัดทำใหม่ๆหัดทำหัดลงแนวทางใหม่ๆเคยทำหุ้นจีนลงอยู่แต่ว่าเมื่อยจะลงแนวทางหลายช่วงนั้นก็เลย บ่ไหวก็เลยพักไปฮะมื้อนี้กลับมาแทนหุ้นฮั่งเซ็งจ้า สำหรับ หุ้นจีนรอบเช้ามื้อนี้ฝากตามต่อละค่ะนอกจากรอบเช้าแอดจอยให้ไปที่เด่น8กับ7วิ่งรูดซ้ายวิ่งซ้ายรูดมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้จ้า สำหรับหุ้นจีนกับหุ้นห้างเซ็งหุ้นนี่เคอีตัวจับกูตัวเด่นตัวรูดแอดจอยอาซี ไปในแนวลักษณะคือกันเด้อจ้าเด้อ จับคู่เด่น8วิ่งรูด8รอบเช้าจ้า8 5 8 2 8 9 8 6 8 3สายวิ่งสายลูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้นอกจากสำหรับคู่เด่นของเฮานี่คือเช้าบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและกะรอบบ่ายเส้นเดียวกันกับแนวทางหุ้นนี่เค สำหรับหุ้นจีนของเฮาจ้ะ78 79 78อันนี้คือ78เนาะเบิ่งออกอยู่เนาะเลข8โอ้โห79 78ตามด้วย75 72 73สำหรับรอบบ่าย4 3วิ่งลูดจ้าจับคู่เด่น4วิ่งลูด4มี4 8 4 5 4 7 4 2ตามด้วย4 9 3จับคู่ไปที่3 9 3 8 3 7 3 5ตามด้วย3 2โอ้รอบบ่ายคู่เด่น3 4 4 3คู่เด่นบริจับหายเลยนะจะจับหายแต่เลขพี่น้อง2 2 3 3 2สำหรับตัวเน้นจ้า หุ้นจีนรอบบ่าย วันนี้ขอเน้นไปที่ประเดิมวันแรกวันนี้จะขอเน้นไปที่37 38 49 42 78จ้ะ78ตามด้วย72 86ตามด้วย85 สำหรับแนวทางหุ้นจีนรอบปกติแนวทางของเฮาวันจันทร์วันที่8มื้อนี้ตามนี้เลยจ้าเอามักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้จดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบแล้วก็จังคอยตามเนาะมื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันจ้ามื้อแรกผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า